ไม่ปิดแล้ว
ลูกโป่งน้ำของใครเนี่ย ให้มันหลุดออกเลยไงครับ เปิดให้มันใหญ่ๆแล้วมันจะหลุดออกมาเลยครับ
หลุดออกมาละ
ไหนเริ่มหลุดออกมายัง หลุดมายังหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว ค่ะเดี๋ยวเอาของพี่ก่อน
หลุดออกมาแล้ว
หลุดมายังพี่ดึงก็ได้ดึงช่วยมันอย่าดึงแรงมันจะ ขาดนะครับ ไพลินนั่งลงลูก ออกมาหมดยัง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  หมดยังหมดยัง เย้อันนี้ของพี่ ของพี่ครบแล้ว เย้ ค่ะต่อไปของไพลินนะคะ อันนี้ของหนูไพลินนะคะอย่าเพิ่งดึงหนูอย่าเพิ่งดึงลูกอย่าเพิ่งดึงมันจะค่อยๆหลุดออกมาลูกดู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  โป่งน้ำหนู ไหนคะ พี่ไปบีบมันแตกดิลูก พี่จะมีเล่นเหรอพี่บีบมันแตกอ่ะ โป่งน้ำของไพลินดูดิโอ้โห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  เป็นพวงเลย โอ้โห ของไพลินเป็นพวงเลยค่ะ ไหนคะ ไหนของไพลินไหนไหนไหน
นี่
ไหน นั่งลงนั่งลงโอ้ ไหนคะ
น้ำอีกออกเลย น้ำทำไม
นะคะ
แม่หมดน้ำตกเลย
ใช่
แต่ก็
จ้ะเล่นเลยลูก
นี่
มันแตกละพี่ไปเก็บมาสิพี่เอาโยนไปทำไมลูกนั้น
เกลือ
โอ้โห พี่อย่าไปกัดดิลูก
แตก